เด้อแป๊บหนึ่งจ้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สบายดีครับพี่น้องครับอ่ะมาพอพี่พอน้องมื้อนี้นะครับตรงกับวันที่ 24 ธันวาคม 2567 ครับพี่น้องเอา นะครับเอาบ่หลายใหญ่ห้างครับพี่น้องนะครับ จะ เป็นบรรยากาศเย็นไว้ๆนะครับใกล้สิ้นปีแล้วครับพี่น้องนะครับเอาโอ้ตุกยังอยู่หม่องเก่านะครับเด้อนะครับมื้อนี้นะครับเอา ISUZU นะครับอ่ะอย่างท่านนี่ตะกล้องอย่างท่านนี่ตะกล้องไม่เราบ่ทันในอันนั้นบันไดขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าอยากนำเสนอนะครับรถคันนี้นำเข้าจากจังหวัดชัยภูมินะครับจากอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิมาเมื่อวานนี่สดๆใหม่ๆร้อนๆครับพี่น้องนะครับยังบ่ทันได้ล้าง นะครับไก่ โอตุขับมาเองนะครับพี่น้องนะครับรับประกันความหล่อนะครับรับประกันเครื่องยนต์นะครับแจ่มแน่นอนนะครับพี่น้องนะครับกับ ISUZU NMR นะครับ MNR นะครับ ลิ้นก่อนพันกัน ISUZU NMR นะครับรถคันนี้นะครับจดทะเบียนแรกเริ่มเดิมที่ 2552 ครับพี่น้องนะครับ 2552 นะครับ ภาษี นะครับ68นะครับภาษีเต็มนะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับพี่น้องเอาบอกพี่บอกน้องไว้ก่อนนะครับเป็นนะครับผู้ลางคนกับสิบ่ท่านได้ลึงตาปันใดนะครับสำหรับFC โกตุกนะครับโกตุกก็บ่ค่อยได้นำเอาแบบตัวแบบนี้เขามาขายนะครับตัวนี้เป็นตัวคอมมันเร็วนะครับเป็นตัวโยโซคอมมันเร็วแต่ว่าเก๋งจริงไม่ได้นำเขาครับพี่น้องนะครับไม่เก๋งจริงโกตุกไม่ได้นำเขานะครับกะชื่นชอบนะครับรถเล่าเป็นการส่วนตัวนะครับกะ เอานะครับโกตุกเปิดราคาให้พี่ให้น้องได้พิจารณานำกันอยู่ที่ราคา 390,000 บาทเท่านั้นครับพี่น้องนะครับในราคา 390,000 บาทสามารถเว้าจาพูดคุยต่อรองกันได้คือเก่าครับพี่น้อง นะครับเอานะครับตะกล้องย้ำมาทางนี้นะครับให้พี่น้องเห็นน้ำกันนะครับ นะครับรถเป็นรถสีเดิมตลอดคันนะครับเป็นรถสีเดิมนะครับ สีเดิมจากโรงงานนะครับพี่น้องเอานะครับเบิ้งเกียงแพ้น้ำกันนะครับพี่น้องได้เห็นนะครับเบาะเดิมโรงงานนะครับเบาะเป็นเบาะเดิมโรงงานนะครับสามารถนั่งให้พี่ให้น้องเขาได้เห็นน้ำนะครับเบาะตัวนี้เป็นเบาะดังเดิมโรงงานนะครับหน้าคอนโซลบ่มีหม่องแตกหม่องหักนะครับสาดมาทางนี้อ่ะตากล้องยับมาทางพี่ นะครับดูหน้าคอนโซลยังบ่มีหม่องแตกหม่องหักนะครับเด้อนะครับดูสาดให้พี่น้องได้เห็นข้างบนช้าๆนะครับฟังทางนี้นะครับ ตากล้องไม่นะครับ ครับอ่ะนะครับแผงประตูด้านในนะครับยังอยู่ครบนะครับแผงประตูด้านในนะครับสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ข้างประตูนะครับแผงข้างนะครับยังอยู่ครบนะครับยังบ่มีห้อย นะครับประตูนะครับ ปั๊บแก็บจะมาปันสาวสำน้อยยืนตรงสวัสดีจ้าอีกละมอนี่ก็ได้นะครับดังตึ๊บตึ๊บปันรถเก๋งครับพี่น้องนะครับขับดีขับสนุกนะครับพวงมาลัย power นะครับมีแอร์นะครับแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ สาดนะครับตะกร้องพื้นทางนี้สาดไม่พี่น้องเห็นน้ำกันนะครับพอนะครับ มีเสียงรบกวนจักหน่อยนะครับสั่งกำลังเห็นงานอยู่นะครับกระบะนะครับกระบะไส้น้ำตัวนี้นะครับมีห้อยทะลุนะครับสำนีว่าเป็นอุปสรรคกับการใส่งานนะครับเด้อนะครับแต่ว่าข้างในนะครับยังสวยอยู่นะครับ ตรงนี้มีรอยนะครับตามอายุการใช้งานของเขานะครับเอาสาดมาน้ำกันครับ นะครับช่วงล่างให้ดูคัสซีด้วยกันนะครับคัสซีนะครับยังมาทันในล่างได้พี่น้องนะครับยังมาทันในล่างยังสวยๆเดิมๆนะครับยังสวยๆเดิมๆนะครับ อ้าวยางนะครับยางหลังนะครับยางหลังนะครับเป็นนะครับ750 R16 นะครับเป็น750 R16 นะครับเป็นขอบ16นะครับหรือว่าพี่น้องอยากใส่825นะครับแล้วแต่นะครับดุลพินิจของพี่ของน้องแล้วแต่หน้างานของน้องเด้อนะครับตรงนะครับตรงล่างนะครับตรงล่างนะครับพี่น้องได้เห็นน้ำกันนะครับตรงข้างล่างนะครับอันนี้เขาเอินตรงนะครับตรงข้างล่างนะครับตรงเป็นตรงเหล็กนะครับตรงเหล็กตรงเหล็กนะครับตรงเหล็กขั้นเหล็กนะครับเป็นเหล็กล่างนะครับเป็นเหล็กล่างน้ำหนาซี นะครับเป็นเหล็กข้างล่างน้ำหนา3 คูณ 2นะครับหน้า3 คูณ 2นะครับ อ่ะพี่น้องได้เห็นน้ำกันเดี๋ยวผมจะเปิดฝาท้ายให้เบิ่งเด้อ พื้นนะครับ เป็นพื้นเหล็กนะครับเหล็กทั้งยวงนะครับพี่น้อง อ่ะเบิ่งพื้นน้ำมันนะครับพื้นเนี่ยเป็นพื้นเหล็กนะครับแบบหนาๆนะครับเป็นพื้นเหล็กแบบหนาๆหนาทั้งยวงนะครับพี่น้องนะครับเหล็กฉากนะครับเหล็กฉากมีด้วยกันอยู่6ตัวนะครับตัวนี้เขาเรียกเหล็กฉากนะครับเหล็กฉากมีด้วยกันอยู่6ตัวนะครับฝั่งล่างนะครับเหล็กฉากตัวนี้ฝังอยู่รางเหล็กนะครับรางเหล็กก็คือเป็นตรงด้านล่างนะครับบ่ได้ขึ้นมาโผล่ข้างบนนะครับเหล็กฉากตัวนี้ไม่ได้โผล่ข้างบนนะครับสามารถลากนะครับลาก สินค้าเข้าดึงขึ้นดึงลงนะครับไม่บนนุ่นนะครับโอ้เสียงดูเดือดขนาดเลยฟังทางนั้นเห็นงานครับพี่น้องเอามาว่ากันนะครับกระบะฝั่งทางด้านนี้นะครับกระบะฝั่งทางด้านนี้นะครับริมใหญ่นะครับขอบ ยางนะครับสวยๆนะครับยางฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับยางสวยๆอ่ะ เดินหนามาอาจจะสมบูรณ์มาไหนนะครับพี่น้องนะครับมือนี้นะครับมีเสียงนะครับกำลังเห็นงานอยู่นะครับน้องเขากำลังเห็นงานนะครับถังน้ำมันนะครับพี่น้องเห็นน้ำกันนะครับถังน้ำมันสวยๆว่ามีห้อยกระแทกกระทัน นะครับถังน้ำมันสวยๆยังไม่มีรอยกระแทกกระทันนะครับกรอง นะครับกรองอากาศนะครับกรองอากาศนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับกรองอากาศนะครับ เก๋งภายในฝั่งทางนี้นะครับเก๋งภายในฝั่งด้านนี้นะครับ นะครับเก๋งภายในฝั่งทางด้านนี้นะครับพี่น้องเบิ้งน้ำกันนะครับเป็นแบบพวงมาลัย power นะครับ ประมาณนี้นะครับสวยๆนะครับไม่มีตำหนินะครับแม้ไม่มีตำหนิแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับข้างในนะครับสวยผมใช้คำว่าสวยมากนะครับโกสุกรับประกันคุณภาพนะครับสวยมากสวยมากเอาเดี๋ยวให้พี่น้องได้เห็นเครื่องยนต์น้ำกัน นะครับเครื่องยนต์นะครับ แป๊บนึงแป๊บนึง ดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับ เป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น130นะครับเทอร์โบ common rail นะครับ มีอินเตอร์คูลเลอร์มีเทอร์โบนะครับ เต็มรูปแบบนะครับบ่มีห้อยแยมห้อยแม่ โอ้ยลิ้นไผ่พันกัน บ่มีห้อยเยิ้มนะครับ ห้อยแคะแม้แต่จุดเดียวนะครับ พี่น้องนะครับเด้อนะครับเห็นพี่น้องเราเห็นเบิ้งน้ำกันนะครับ สมบูรณ์แบบมากนะครับ ใช้คำว่าสมบูรณ์แบบมากนะครับ มาฟังเสียงน้ำกัน นะครับ นะครับมื่อนี้อาจจะบ่สมบูรณ์ปานใดเพราะว่าตากล้องคนเก่าแล้วบ่สำบาย นะ อ่ะ นะครับเด้อ นะครับประมาณนี้นี่เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ เครื่องยนต์ติดแล้วเด้อนะครับ นะครับยับไปพี่น้องได้เห็นน้ำกัน นะครับ นี่คือเครื่องติดแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ เครื่องเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวฟังท่านนี่ก็เอา เครื่องคอมมันเร็วสิบ่มีคือบ่คือเครื่องรุ่นเก่าครับพี่น้องนะครับ เสียงที่ เอาเป็นว่าให้พี่น้องมาเบิ่งมาสัมผัสลองเบิ่งนะครับว่าสิบรรยายอย่างไรบรรยายบ่ถือครับพี่น้องเอา นะฮะสองทางนี้นะครับสองทางนี้นะครับ สองเห็นปะ นะครับ ครับเครื่องยนต์ใช้คำว่าเครื่องดีมากนะครับ นะครับแอร์เย็นนะครับแอร์หนาวนะครับพี่น้องนะครับ น้องได้เบิ่งน้ำกัน นะครับ แบบนิ่มๆนะครับ แบบนิ่งๆนะครับ ให้พี่น้องได้เห็นนะครับ เครื่องยนต์นี่ใช้คำว่าสวยมาก นะครับ เอาให้พี่ให้น้องได้เห็นว่าเป็นสังเกตเดี๋ยวขออนุญาตเอาหัวลงก่อน นะครับ ขออนุญาตเอาหัวลงก่อน นั่งนี่ ครับข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านะครับ นะครับให้พี่ให้น้องได้เห็นพ่อเป็นสังเกตนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ให้พี่น้องนะครับ มาทดลองขับนะครับ มาลองสัมผัสลองเบิงนะครับรถคันนี้นะครับ พร้อมนะครับ แบกงานหนักไปกับพี่กับน้องนะครับเจ้าของเก่าเล่ากับแลนอ้อยแลนมันคือกันครับพี่น้องนะครับ ดูส่งนะครับ คือสิบ่แม่นรถแลนอ้อยนะครับ แต่ว่าเขาเจ้ารักษาดีมากนะครับ บรรทุก9ตันนะจ๊ะนะจ๊ะรถคันนี้นะครับ บรรทุกยุค9ตันนะครับ9ตันเราก็ถือว่ามันน้อยเราก็เลยไปออกคันใหญ่กว่านี้นะครับ ไปเอาคันใหญ่กว่าเก่านะครับ พี่น้องนะครับ กับราคานะครับในราคา 390,000 บาทเท่านั้นครับพี่น้องสามารถเว้าจาพูดคุยต่อรองนะครับ พี่น้องผู้ใดสนจิตสนใจอยากได้รถคันนี้ไปเป็นเจ้าของนะครับ เอาไปเฮ็ดงานไปแบกงานนะครับ ไปสู่งานนะครับ หาเงินหาทองเข้าบ้านเข้าซองนะครับ สนจิตสนใจนะครับ บ้านอยู่อู่เซานะครับ ของโกตุกนะครับ อยู่ที่บ้านเหล่าโพหมู่ที่ 5 ตำบลหนองกุงสวรรค์ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ กับเบอร์โทรศัพท์ 0854468176 ครับพี่น้อง 0854468176 หรือกด GPS มาที่อู่โกตุกเจริญยนต์นะครับ อู่โกตุกเจริญยนต์นะครับ โอ้ย ลิ้นพันกันครับพี่น้อง ข้าวเช้ายังบ่ทันได้กินอยู่นะครับ เวลา โอ้ 5 โมงแล้วนะครับ พี่น้องสนจิตสนใจก็มาลองขับลองเบิ่งนะครับ โกตุกให้เห็นเพราะเป็นสังเกตนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เอานะครับ ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องนะครับ กับราคา 390,000 บาท สามารถเว้าจาพูดคุยต่อรองกันได้นะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับ